เรามาดูวิธีการเล่นมายากลไพ่ที่ผู้ชมเลือกหงายหน้าขึ้นมานะครับ กลชุดนี้เราสอนกันฟรีๆเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกของ Prostar Magic Shop นะครับ แล้วก็คนที่มากด Subscribe ให้กับ Channel ใหม่ของ Jonathan นะครับ Jonathan The Magic Room นะครับ เราจะมีอุปกรณ์การแสดงมายากลมาโชว์ มาพรีวิว หรือจะมีการแสดงใหม่ๆนะครับ มาสอนทุกสัปดาห์ครับ มาดูเคล็ดลับของมายากลชุดนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราหาไพ่ A ทั้งสี่ใบในสำรับออกมาก่อน มันเป็นกลที่ใช้สูตรง่ายๆครับ แล้วก็เลือกไพ่อีกหนึ่งใบคือเบอร์ห้านะครับ จากสำรับไพ่ปกตินะฮะ เราเอา A ทั้งสี่ใบเนี่ยนะครับ คว่ำหน้าลงครับ แล้วก็เอาห้านี้ครับหงายหน้าขึ้นมานะครับ ไว้ข้างหลัง ข้างบนสุด แล้วก็ใช้สำรับทั้งหมดวางทับลงไปครับ ตอนนี้เราก็จะได้ A อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีไพ่เบอร์ห้าที่หงายหน้าอยู่หนึ่งใบนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเราก็บอกผู้ชมว่าเรามีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ เราก็สับไพ่นะครับ สับไพ่เฉพาะช่วงบนนะครับ ไม่ต้องสับด้านล่างนะครับ สับเฉพาะช่วงบนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ผู้ชมเลือกไพ่ไปหนึ่งใบ อย่าให้เขาเลือกช่วงล่างที่อยู่ข้างล่างนะครับ เฉพาะช่วงบน เขาจะหยิบไปไหนไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ไม่มีการบังคับเลือก สมมติเขาเลือกเบอร์เก้าเขาหลามตัดไปนะครับ เราไม่ต้องดูครับ ให้เขาเอาวางไว้บนสำรับ นะครับ เราวาง ไว้แบบนี้ครับ เราจะตัดเองก็ได้หรือจะให้ผู้ชมตัดก็ได้นะครับ ให้เขาตัดครึ่งนึงนะ ตอนนี้ เลขที่ผู้ชมเลือกจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ยกสำรับเนี้ยมาวางทับ เท่ากับว่า A ทั้งสี่ใบจะวางอยู่ข้างบนของเลขที่ผู้ชมเลือกครับ แบบนี้ โดยอัตโนมัติครับ คราวนี้เราก็ทำท่าดีดนิ้วหนึ่งที่ปั๊บ เราบอกผู้ชมว่าไพ่ที่ผู้ชมเลือกจะหงายหน้าขึ้นมา ผู้ชมเชื่อไหมครับ ผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่เชื่อ แล้วก็คลี่ไพ่ออกมาครับ มันก็จะมีหนึ่งใบจริงๆที่หงายหน้า แต่ว่ามันไม่ใช่ใบที่ผู้ชมเลือกครับ นะครับ เราแยกกองนี้ออกมานะครับ ที่เหลือก็จะคว่ำหน้าหมด ผู้ชมบอกว่าไม่ใช่ มันเป็นเบอร์อื่น อ้าวเหรอ เราก็บอกว่าผมล้อเล่นนะครับ จริงๆอ่ะไพ่เบอร์ห้าเนี่ยเป็นไพ่ทำนายของผม ผมรู้แล้วว่าคุณจะเลือกเบอร์อะไร เบอร์ห้าที่ผมวางไว้เนี่ยก็คือ ไพ่จะอยู่ใบที่ห้า อ่า ไพ่ของผู้ชมจะอยู่ใบที่ห้า เราก็นับลงไปสี่ใบ นับจากกองนี้นะครับ ซึ่งข้างบนนี้ที่เราเตรียมไว้ตะกี้จะเป็น A ถูกไหมครับ ก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เวลาแจกเรียงสวยๆนะครับใบที่ห้าเราก็เปิดและหงายบอกว่านี่ไงไพ่ที่ผู้ชมเลือกอยู่ใบที่ห้าพอดีก็คือเก้าข้าวหลามตัด นะนี่คือการแปลกใจในครั้งแรกแล้วครับบอกว่าเปิดออกมาปึ้งอยู่ใบที่ห้าเป็นเก้าข้าวหลามตัดที่ผู้ชมเลือกครับ เราจับไพ่ทั้งสำรับเนี่ย มารวมกันให้เป็นสำรับเดียวแล้วก็ทำท่าคลี่แบบนี้ ให้ผู้ชมดูว่ารู้ไหมว่าไพ่เบอร์อะไรหายไป เขาบอกไม่รู้แน่นอนครับเป็นการถามไปอย่างนั้นจริงๆเขาไม่รู้หรอกครับ เพื่อเราจะมาโชว์ตรงนี้ครับว่า รู้ไหมว่า สี่ใบที่ผมนำมาตรงนี้นะครับมันมาเป็นขบวนเลยครับ เป็น A ทั้งสี่ใบเลยครับผมเอาออกมาจากสำรับนะ มันจะดูเป็น สิ่งที่น่าทึ่งอันดับที่สองครับคือทายถูกแล้วยังเอา A ออกมาอีกสี่ใบครับ ดูแล้วแปลกดีไหมครับแต่นี่คือเคล็ดลับของมายากลง่ายๆนะครับในการ เลือก ไพ่ที่ผู้ชมเลือกแล้วก็เอา A ออกมาสี่ใบครับ ขอบคุณมากนะครับจาก Jonathan Magic ครับ